โอเคครับ สวัสดีช่องเจสฟี่ CHANNEL วันนี้เราจะมาทำจอบดายหญ้ากันนะครับ แรกเราก็จะตัด ใบเลื่อยที่ไม่ใช้แล้วนะครับยาวประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับเราก็จะมีน็อต M6 2 ตัวนะครับ เชื่อมซ้ายขวาครับ เพื่อจะปรับระดับว่าเราจะเอาตั้งเอานอนมากแค่ไหน ทางนี้ใบที่เป็นใบเลื่อยนะครับและทางนี้ที่ไม่ใช่ใบเลื่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ นี้เราก็ใส่ดอกน้ำศูนย์นะครับ เราก็จะเจาะเป็นดอกน้ำศูนย์ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเจาะดอกสว่านนะครับ 10 มิลนะครับเฮ้ย6 7 มิลนะครับหรือ 6.8 ก็ได้ เพื่อผ่านน็อต M6 นะครับ อันนี้เป็นเพลา ไดมิเตอร์ 12 มิลนะครับ เราหาร2ตรงนี้นะครับ เอา2แล้วก็ดึงเข้ามาเนี่ยมาติดแล้วก็เจาะ 7 หรือ 6.8 ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นรูผ่านน็อต M6 เราน็อตมาลองกันนะครับ ปิดไปแล้วบอก เอาอยู่ ผิดชั้นนะครับ เราก็เปลี่ยนไป7 มิลใหม่นะครับเมื่อกี้เจาะผิด เรานว่าวัดแล้ว นึกว่า5 6 8ประมาณนั้นตัวนึงก็เจาะผิดนะครับ ตัวนึงก็เจาะผิดนะครับ ไปครับ เรามาแก้ไขใหม่นะครับได้ครับไม่เป็นไรครับ เจาะใหม่เจาะใหม่ เจาะใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม นี่เรามี สูตรแล้วเราก็เล็งเจาะได้เลยนะครับเราไม่ต้องไล่สูตรเล็งเจาะได้เลย ประมาณนี้ มันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับเราก็จะน็อต ใส่อย่างนี้เอากุญแจใส่อย่างนี้ นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะใส่ฝั่งนี้ เพื่อเอาไว้ปรับนะครับปรับขึ้นลง ซ้ายข้างบนหรือล่างหรือตามองศาที่เราต้องการนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ ว่าเราจะเอาระยะตรงนี้เท่าไหร่ ง่ายๆครับเศษเหล็กที่เหลือเนี้ยมันระยะอยู่ที่21นะครับ แต่เราก็จะเอา21เซนเหมือนกันนะครับแต่เราต้องเผื่อ อันนี้ออกมา21นะ อันนี้ออกมา เป็น23ครึ่งนะครับ ประมาณ23 ก็นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเชื่อมกันนะครับ ก็เสียงฝนจะดังหน่อยนะครับผม นี่ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับผมนี่เราก็เชื่อม เป็น เหล็ก กลมนะครับ เป็นเพลาเป็นเหล็กแป๊บนะครับ มาใส่เพื่อเป็นต่อด้ามนะครับ อันนี้ก็ เราก็จะไปเจียหัวท้ายนะครับ เพื่อจะไปใช้งานนะครับ นี่ก็ เราก็จะได้ระยะไหนแล้วก็ปรับเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่ ประมาณนี้ ขูดหญ้า อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคในระดับนึงอะครับ ก็ ไม่ได้ถือว่าดีอะไรมากมายก็ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็โอเคครับถือว่าแย่ ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับ แค่ไปเรื่อย เก่าๆ ประมาณนี้ นี่ครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ